เมนูที่เราจะทำในวันนี้บอกเลยว่าน่ากินมาก เรียบร้อยครับทุกคนดูฮะให้ดูใกล้ๆโอ้โห เฮียใฝ่ฝันที่จะหยิบแบบนี้เลยเนี่ย อืม กับคอหมูทอด อันนั้นเหมือนวัว
ไม่น่าเป็นไรเพราะพี่
พี่พี่เมียพี่เปล่าล้มอยู่ตรงนั้นน่ะ เจ็ดเดือนอีกสองเดือนจะคลอดบีบีแล้วหมอบอกทำอะไรไม่ได้ครับโอ้โหคำเนี้ยถ้าวันนั้นเขามันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ป้าจะมีชีวิตอยู่ยังไงวะวันนั้นน่ะ
ป๊าเคยเห็นแมลงก้นกระโดดไหม
ทำไมอ่ะมันเป็นยังไงอะคะ
มันจะกัดแบบว่า แบบว่าออกมาหนังออกมาเลย
หนังหลุดเลยเหรอเฮ้ยมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่มันมดอะมันลักษณะเหมือนมดแล้วมันก็ตัวเล็ก นี่ไง
ไหน
นั่นน่ะ
อ๋อทุกคนบีบีกำลังให้ทุกคนระวังแมลงก้นกระโดกอย่างนี้แต่เขาเรียกเป็นก้นกระโดดตัวมันเป็นยังไงอ่ะ
มาพี่อยากดูเขากินแมลงก้นกระโดด
มัน <laughs> เขากินไม่ได้มันเป็นลักษณะมดใช่ไหม
อืม
มันเป็นสีอะไรแมลงก้นกระโดด
มันเป็นเพื่อนกันน่ะ
มันเป็นเพื่อนกับมดเหรอ
ใช่
หรอแล้วมันคุยกันไหม
คุยกัน
มันคุยกันว่ายังไงคุยกับมดว่าไง
เรียกเรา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 
แล้วตัวเป็นยังไงไหนเราทำตัวให้เวลามันเดินเดินยังไง อ่ะแมลงก้นกระโดดครับเดินอย่างนี้อ๋อเดินอย่างนี้เหรอ สวัสดีครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
บาสบุ๊กแล้วก็น้อง
กระดาษค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องกระดาษ
น้องไม่ใช่นกกระทาน้องบีบี
นี่
และที่บีบีถืออยู่นี่คืออะไรครับมาอธิบายหน่อย
น้องบีบีได้รางวัลอะไรมาคะบอกทุกคน
รางวัลรางวัลหนูน้อยจะเจ้างานค่ะ
เออเอามาแปลให้หน่อย
รางวัลหนูน้อยวาจางามค่ะ
อ๋อแล้วทำไมบีบีถึงได้ใบนี้มาคะ
เพราะว่าบีบีเพราะว่าบีบี สวัสดีมาม่าสวัสดีป๊าป๊าแล้วสวัสดีทุกคน
โอ้โหวาจางามใช่ไหมปีที่แล้วได้อะไรนะหนูน้อยอะไร
หนูน้อยรักความสะอาดค่ะ
ปีนี้ได้หนูน้อย
วาจางามค่ะ
ปีหน้ามาคิดว่าจะได้อะไร
หนูน้อยรักพ่อ
โอ้ยอุ้ยรักอ่ะ
แม่กับพ่อ
โอ้ยรักตายเลยเจออย่างเงี้ยเออมาถึงเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะครับเฮียชอบมากเลยตอนน้องบีบีเนี่ยปิดเทอม
อือฮึ
เพราะจะได้ถ่ายงานกับเราได้อยู่กับเราตลอดนะฮะปกตินี่คือไปเรียน
ใช่
เราต้องรอเขาเรียนเสร็จถึงจะได้ถ่ายด้วยกันเมนูที่เราจะทำในวันนี้บอกเลยว่าน่ากินมากเป็นสูตรง่ายๆใส่ส่วนผสมนิดเดียวเองแต่อร่อยสุดๆชื่อเมนูว่า
ใช่
คอหมูทอดกรอบผัดขนมจีนโบราณ
โอ้โหเสียงปรบมือให้น้องบีบีด้วยครับวันนี้บีบีจะช่วยมาทำด้วยใช่ไหม โอ้ดูหน้าดิใช่ โอเค
วัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า
เหนียง อันนี้คือเหนียง
และอันนี้เขาเรียกว่า
คอหมู
คอหมูนะครับคอหมูทั้งหมดนี่เราซื้อมาพันกว่าบาทเนาะเป็นคอหมูแบบเกรดพรีเมียมเกรดดีที่สุดแล้ววิธีหมักคอหมูบอกเลยวันนี้แม่บุ๊กอะทำแบบว่า
อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่ สูตรง่ายๆไม่ซับซ้อนแต่ว่าอร่อยมากทุกคน
ใส่ลงไปเลยครับนี่ครับเราเรียงคอหมูไว้ในนี้ก่อน
อืม เริ่มจากคอหมูนะคะ
อ่าอู้ดูลายมันดิ ลายมันสวยมากเลยอะ
ใช
อ่าสูตรนี้บอกเลยว่าจะทำกินก็ได้จะทำขาย
่ ก็รวยค่ะ
เอ้ยวันนี้ขายไว้แต่ปกติไม่ขายแล้วเนี่ยมาถึงเราจะหมักเราจะใส่อะไรก่อนคะอันนี้
น้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ
นิดเดียวพอจ้าเพื่อให้มีรสหวานกลมกล่อมนิดๆอ่าแค่นี้พอ
ถูกต้อง ใช แค่นี้เลย สองช้อนอะ
โอเค
โอเค
และ สูตรลับของเราที่ขาดไม่ได้ในวันนี้นั่นก็คือ
ใช่ สูตรรวมความอร่อยนะคะทุกคนง่ายๆเลยค่ะ
นี่เลยฮะทุกคนผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูอร่อยลงตัวไม่เค็มโดด
จะบอกว่ารสชาติกลมกล่อมกลิ่นหอมเครื่องเทศมากๆเลยค่ะ
หิวยัง
หิวมากๆแล้วค่ะ
อือหือมีโดมด้วยโอเคมา นี่ใส่ลงไปเลยทุกคนมีแค่น้ำตาลกับฟ้าไทยแค่นี้จบเลยแล้วก็
อืม ใช่ค่ะอืม หมักเลยค่ะ
หมักเลยครับนี่
แค่นั้นเลยง่ายๆเลยทุกคนที่สำคัญเราต้องใส่แป้งลงไปนิดหนึ่งนะคะ
เป็นแป้งทอดกรอบ
ใช่ค่ะ
อ่ะใส่ลงไปเลยครับ
วันนี้เราจะทำแบบแป้งบางนะทุกคน
นี่ อ่าถ้าเป็นแป้งหนาเราจะเอาไปชุบกับน้ำก่อน
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ่า บีบีมานี่เร็วมามาช่วยป้าทำหน่อยมาโอเคมาแล้วมาแล้วหลังจากนั้นเราใส่อะไรครับบีบี
น้ำเปล่าค่ะ
ไปเลยครับนี่ครับน้ำเปล่าสักเล็กน้อยแค่นี้เองโอเค นี่ครับหมักแบบนี้เลยโอ้โห คอหมูเน้นๆบีบีหิวไหมลูก
น่ากินมากเลยหิวอ่ะ
เลอ หิวไหมบีบี
น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลด้วยเหรอโอ้โหทุกคนดูน่ากินไหมครับอันนี้เราจะหมักทิ้งไว้กี่นาทีครับบีบี
สองวันค่ะสองวันค่ะ
ไม่ใช่ยี่สิบ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนาทีเหรอแล้วเดี๋ยวบีบีเป็นคนทอดได้ไหม
ได้ค่ะสูตรนี้สามารถเอาไปทำขายได้นะคะ
แล้วรวยไหมลูก
รวย
อ่ารวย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 เต้นหน่อยรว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 ยชาชาองค์เทพสามตาบดลใจองค์ หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะและน้ำมันให้เดือดนะครับเสร็จแล้วก็นี่เลยคอหมูของเรา ลงไปจ้า โอ้โห
อืม
ใส่ลงไปอีกหนึ่งชิ้นจ้านี่โอเคโอ้โหทุกคนดูดิ น่ากินไหมฮะ จะบอกทุกคนว่าสูตรเนี้ยเนี่ย ง่ายมากทุกคนแล้วก็อร่อยด้วยลองไปทำตามดูนะฮะมาม่าจะฟังปาร้องเพลงปาอยากร้องเพลงเพลงหนึ่งอะ
อือหือ อ่า
ได้ไหมอุ้ยแม่บุ๊กยอมฟังเฮ้ยปกติแม่บุ๊กไม่ให้เฮียร้องนะ
เพราะว่าวันนี้มาไม่เหนื่อยอะค่ะแบบว่าเครื่องปรุงไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยง่ายๆ
อ๋อ
สบายๆทำคลิปวันนี้ทุกคน
และอร่อยด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวร้องเพลงให้แม่บุ๊กเป็นกำลังใจให้เขา
อืม
เธอลองเติมฟ้าไทยดูไหม ให้ได้ลดลงตัวถูกใจ ที่เค็มไม่โดดอร่อยได้ง่าย เปิดใจลองใช้ฟ้าไทยไม่เค็มโดดเรียบร้อยครับทุกคนดูฮะให้ดูใกล้ๆโอ้โห ผลงานชิ้นเอกของแม่บุ๊ก โคตรน่ากินเลยอะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหใช้เวลาทอดไป
สามสิบนาทีค่ะ
สามสิบนาทีไม่นานครับทุกคนดูนี่ครับโอ้โหโคตรน่ากินเลยอะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำ
น่ากินอ่ะ ผัดขนมจีนค่ะ
เป็นแบบโบราณเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิธีทำง่ายๆเลยก็คือเราจะทำน้ำซอสก่อนใช่ไหมที่จะเอาขนมจีนไปคลุกก่อนไปผัดอ่ะอย่างแรกใส่อะไรคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ น้ำตาลนะคะ
ไปเลยครับเล็กน้อยครับนี
อื่ ม
และนี่เลยทุกคนสูตรเด็ดของเราก็คือ
ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูค่ะ
อร่อยลงตัวไม่เค็มโดดเหมือนเดิมใส่ลงไปเลยครับจะบอกทุกคนว่าผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูจะเอาไปหมักก็ได้จะเอาไปทอดก็ได้จะเอาไปต้มหรือไปยำก็ได้นะฮะรสชาติกลมกล่อมหอมเครื่องเทศและกลิ่นเนื้อหมูด้วย
บ้านเรานะคะ เวลาทำอาหารนะคะ ใช้ฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อยค่ะ
หลังจากใส่ฟ้าไทยไปแล้วตามด้วย
ซีอิ๊วดำค่ะ
อันนี้เพิ่มสีเล็กน้อยนะฮะนี่ให้แบบว่าขนมจีนมีสีสันนิดนึง
ถูกต้อง อืม ใช่ค่ะ
โอเค หลังจากนั้นก็ใส่อะไรต่อคะอันนี้
น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ
จำสูตรนี้ให้ทุกคนนี่ฮะทุกคน สูตรซอสที่เราจะมาผัดกับขนมจีนวันนี้โอ้โห น้ำซอสเราได้ที่เรียบร้อยนี่ขนมจีนของเราวันนี้ใช้กี่โลเนี่ยโอ้โห
หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ
นี่กินทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
ใช
ถ้าเรากินให้หมดเราไปเผื่อไหมเผื่อคนในหมู่บ้านไหม
่ ถูกต้องเผื่อค่ะ
อ้าวเจ๋งบายครับ ลงไปเลยจ้าขนมจีนคลุกน้ำซอสนะฮะเราเคยทำเส้นเล็กคลุก
ใช่ค่ะ
คลุกซอสใช่ไหมเราเคยทำไปแล้วแต่ขนมจีนเรายังไม่เคยทำเราลองทำดูครับนี่ครับ
ถูกต้อง ใช่
เห็นไหมส่วนผสมนิดเดียวไม่ค่อยเยอะ
ใช่ แต่ว่าต้องค่อยๆคนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเส้นจะเละค่ะ
อ่าต้องค่อยๆยีมันเนาะ
ใช่ค่ะ
คลุกกับซอสเสร็จปุ๊บมาเลยจ้าลงไปในกระทะของเราเลยโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช
เอาไปผัดให้แบบว่าหอมๆอยากจะถามว่ามีขายไหมมาม่าแบบเนี้ย
่ ถูกต้องค่ะ มี
มีเหรอ
ใช่ค่ะ ตลาดคนเหนือมีเยอะมากเลยนะคะ
อ๋อคนเหนือกินแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วไม่บอกมาไม่รู้ว่ามาแบบไปเอามาจากคนเหนือเขาทำ
ใช่ค่ะ ขนมค่ะขนมเส้น
ผัดขนมเส้นอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด
เช้า
subscribe ให้แม่บุ๊กเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ นะฮะมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าให้มาม่าทำอาหารเหนือ
ไม่อยากไปทำที่เชียงใหม่อะค่ะ
งั้นก็ต้องไปเชียงใหม่
ไม่อยากทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวอะ
เฮ้ย
เป็นน้ำเงี้ยวแต่ใช้เส้นข้าวซอย
เอาละเนี่ยทุกคนควรจะไปมาสเตอร์เชฟไหม
ไม่ เขามี
ดูดิเขา create อ่ะทุกคนเขาคิดได้ไงอ่ะแต่ทุกคนดูปากเฮียเดี๋ยวตอนเนี้ย มันเกิดจากความตะกะตะกามนะทุกคนแม่บุ๊กยังทอดไม่เสร็จเลยเฮียเอามากินมันเลยลวกใช่
เมื่อกี้เหรอคะ
มันลวก
เฮ้ย
ตอนนี้ฮะทุกคนผัดไปผัดมาแก๊สหมดครับ <laughs> เปลี่ยนที่ผัดมาผัดหลังบ้านฮะ นี่ผัดขนมจีน
ขนมเส้น
ขนมเลยนะ
ขนมเส้นเจ้า
ขนมเส้นเจ้า เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันชัดครับ โอ้โห สุดยอดโอเคตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไป
กลับบ้านค่ะ
อ่ะลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ ไม่ใช่ขออนุญาตไปจัดจานก่อนครับไป โอเคทุกคนเมนูนี้ใช้เวลาทำกันไปประมาณ
แปดชั่วโมง
โอ้ แล้วตอนนี้คืออะไรเนี่ย
อืมแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงเอวเขา
คุณเป็นอะไรคุณเป็น
คืออะไรครับคุณเอาแมลงมาเสียบเอวทำไมครับ คุณเป็นอะไรครับ
ก็มันน่ารักไง
โอ้น่ารักไงแล้วทำไมต้องมาเสียบอย่างเงี้ย
พูดถึงแมลงถ้าเป็นแมลงก้นกระดกเอามาเสียบแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
เออ
เออเพราะอะไรนะลูก
เพราะว่าเดี๋ยวมันกัดเรา
โอเคทุกคนเมนูนี้เป็นเมนูคนเหนือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เส้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขนมอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนมเส้นค่ะ
บีบีพูดภาษาเหนือแบบมาม่าหน่อย
ขนม
เขาอย่างบลั่นเหลือลูกเคย
มาเราเริ่มกันเลยครับ
ไม่มาขอให้บีบีชิมก่อนค่ะ
อ่ะเฮ้ยให้บีบีลองชิมดูก่อนขนมจีนผัดให้ดูใกล้ๆครับ นี่ ผัดแบบโบราณด้วย
นี่ไงนี่ไงชิมดูค่ะ มาดูบีบีค่ะ
อืม อร่อยทำไง
ป๊ากินอันนี้ด้วยสิ
เฮ้ยมันไม่กินถั่วงอกเดี๋ยวกินกับคอหมูทอดด้วยทุกคน
ถ้าป๊าไม่กินจะดุแล้วนะ
อืม
นี่
อืม
ถั่วงอกเหรอคะ
อือ อือ
ลำ
คอหมูนี่ลำกระเจ้าอ่ะ
ป๊าป๊า
ลำแต่ลำว่าคือเฮียอยู่กับเขามาตั้งแต่เขาทำอะไรไม่ได้เลยเขาซื้ออย่างเดียว
อ๋อได้ค่ะ
จนทุกวันนี้เขาสามารถ create เมนูออกมาแบบนี้แล้วจัดจานออกมาแบบนี้เฮียโคตรภูมิใจในตัวแม่บุ๊กเลย
ป๊าไม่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 
ทำไมอ่ะ
ไม่พูด
ห้ามชมเหรอชมมาได้ไหม
ไม่ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
ยังมาลอย
<laughs> เดี๋ยวมามาลอยทุกคนครับอ้าปากครับ
โอ้
โหควันยังขึ้นอยู่เลยมาดูดิ
ทำใหญ่เกินไปเกินไป
นี่ค่ะกัดได้เลยค่ะ
อือหือเนาะ
จ้า
เราว่าแล้ว อร่อยมากอร่อยจริงๆนี่ให้ดูระยะใกล้ๆเลยทุกคนนี่อ่ะคีบให้น้องบีบีเลยจ้านี่
เอาหน้ากระเจ้า
พอแล้วค่ะเจ้า
โอ้ยพูดได้ด้วยพอแล้วจ้าเจ้าภาษาเหนือพูดจริงๆต้องพูดยังไง
ก็เหนือ
ภาษาใต้
ก็เจ้าไงก็เจ้าไง
เจ้า มาครับ
ป้าขาทำไมมาอร่อยขนาดนี้
อ้าวรู้ไหมเพราะอะไรทำไมถึงอร่อยขนาดนี้
ถ้าเราใส่ผงปรุงรส
ฝาไทย
อืม
ใช่ไหม อร่อยไหม
อร่อย
เออ
อืมอร่อย
ไปทำตามง่ายๆทุกคนสูตรนี้ไม่ยากเลยอ่ะเนี่ยให้ดูใกล้ๆเอ้ยเอาป่ะ
ป๊าป๊าทำขายไหม
อืมมาม่าทำใส่กล่องให้บีบีไปขายที่โรงเรียนได้ไหมคะ
อือ
โอ้ยไม่ได้
ไปขายเพื่อนไง ดูทุกคนกินหัวทิ่มเลยอะ
บีบีแล้วบีบีเคยกินฝีมือป๊าป๊ายังเนี่ย
อร่อยมาก
วางเลย
เคยตอนตอนที่หม่าม้าทำงานอยู่ไง
ทำไมไม่กิน
สมัยก่อนอะต้องบอกอีกอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งติดตามเรานะเฮียเป็นคนเลี้ยงบีบีมานะตั้งแต่เกิดเลยแล้วช่วงนั้นอะแม่บุ๊กอะทำงานกลางวันเขาเป็นพนักงานธนาคาร
อืม
ส่วนเฮีย ร้องเพลงใช่ไหมร้องคืนกลางวันเฮียก็เลี้ยงบีบีจะบอกว่าเฮียทำอาหารให้เขากินนะทอดไข่อย่างเงี้ยข้าวต้ม
จริงเหรออืม
ใช่ไหม แล้วบีบีชอบไหม
ชอบ
จำได้หรือเปล่าเราอะ
ยังยัง
ยัง <laughs> ชอบยำจะยัง มันอร่อยจริงๆอะทุกคนโอ้โหอยากให้ทุกคนได้ชิมเลยดูดิ รสชาติเป็นไงลองรีวิวอธิบายให้ฟังหน่อย
อร่อยมาก
มีรสชาติอะไรบ้าง
ก็มันจะแบบว่านัวนัว
นัวนัวอ่านัวนัว
นัวนัวคุณชิมคอหมูฉันคำหนึ่งค่ะคำเดียวเท่านั้น
อ่านัวนัว อืมเป็นไงนัวป่ะ
มันชอบความกรอบ
โอ้กลมกล่อมด้วย ง่ายๆเลยทุกคนจะทำอาหารให้อร่อยแบบนี้แค่มีผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมู
อืม
อร่อยลงตัวไม่เค็มโดดฮะเออแค่นี้เองว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยแล้วอาหารออกมาอร่อยแบบนี้ดูบีบีดิ บีบีซูดอ่ะทำให้อร่อยจริงเขาไม่กินแบบนี้นะเนี่ย
อืม
ดูดิ โอ้โหจะบอกว่าผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูเนี่ยจะผัดก็ได้จะทอดก็ได้จะต้มก็ได้
อืม
จะยำก็ได้ เป็นไง ได้ทุกอย่างตอนแม่บุ๊กกำลังทำอยู่ทุกคนเฮียใฝ่ฝันที่จะหยิบแบบนี้เลยเนี่ย
อืมอร่อย
อืม
ปารู้ไหมเมนูแบบนี้ไม่อยากให้ใครชิมที่สุด
ปะ หืม ใครอ่ะ
อาม่าบ้านเราเนี่ยแหละ
อ๋อให้แม่ชิมใช่ไหม
อืมปารู้ไหมว่าถ้าเป็นที่เหนืออะค่ะที่เป็นตลาดตอนเช้าเขาจะเอาห่อกับใบตอง
แล้วก็ขายสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ห้าบาท
ห้าบาทเนี่ยนะคนเหนือใครเคยกินบ้างผัดขนมจีน
ขนมเส้นเนี่ย
เขาเรียกขนมเส้นผัดขนมเส้นลองคอมเมนต์ครับ
ป้า
นี่ทุกคนวิธีกินให้อร่อยนะเอามาวางบนนี้ แล้วก็คีบแบบนี้
อืม
รสชาติมันกลมกล่อมมากทุกคน อือหือ
ปารู้ไหมถ้าจะให้อร่อยต้องกินกับอะไรอ่ะ
คืออะไรคะ
ส้มตำค่ะเพิ่มส้มตำอีกหนึ่งอย่างทุกคนคือดี
บ้ารู้ไหมว่าถ้าต้องกินกับอะไรอร่อย
มา เอาแล้วนี่นี่ให้กินกับส้มตำใช่ไหมบีบีว่ากินกับอะไรอร่อย
สาหร่าย
อุ้ยสาหร่ายเฮ้ยคิดได้ไงอะ
ซูชิ
เฮ้ยกินกับซูชิด้วยเหรอ create มากเลยอะเขาเรียกว่าอะไรวะ เด็กอยู่กับคนแบบไหน เขาก็จะเป็นแบบนั้นเขาเห็นเราทำอาหารทุกวัน เขาก็จะมีพัฒนาการ
อืม
ในการ create ตามพวกเราเออคือสมัยก่อนนะทุกคนตอนที่ยังไม่ได้มีลูกอ่าตอนที่แม่บุ๊กอะ มาบอกเฮียว่าท้องอะทุกคนเฮียรู้สึกแบบ มันเหมือนความฝันอะ พอขึ้นสองขีดปุ๊บสองอันเลยนะทุกคนเฮียพาแม่บุ๊กไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็คุณหมอฝากฝังเรียบร้อยปุ๊บยังไม่รู้เพศนะเจ็ดเดือนอีกสองเดือนจะคลอดบีบีแล้ว แม่บุ๊กพาเฮียไปกินโจ๊ก
อืม
แถว แถวนี้แหละร้านโจ๊กอยู่นี่ทุกคน เซเว่นอยู่นี่แม่บุ๊กบอกว่าป้ามาม่าขอเดินไปเซเว่นแป๊บนึงเฮียกำลังนั่งเพลินๆอยู่อะทุกคน มีผู้ชายคนหนึ่งตะโกนมาบอกว่าพี่พี่เมียพี่เปล่าล้มอยู่ตรงนั้นน่ะ ทุกคนรู้ป่ะคำนี้ไม่งมาปะวิ่งเลยนะเว้ยวิ่งไปก่อนแต่ไม่รู้วิ่งไปไหนตอนนั้นน่ะสภาพที่เห็นคืออะไรบ้างแม่บุ๊กนั่งอยู่ที่ชันมันอยู่ที่ขั้นบันไดสามขั้นสูงมาก
มาจะไปเซเว่นแต่ว่าคนที่ช่วยมาคือป้าขายหมูสะเต๊ะ
เฮียวิ่งไปปุ๊บเฮียเห็นแม่บุ๊กกำลังนั่งทำอย่างเงี้ย แล้วคนมุงเต็มเลยโอ้โหนาทีนั้นเฮียเกือบเป็นบ้ารู้ป้าเกือบเป็นบ้าเจ็ดเดือนเราซื้อบ้านหลังนี้รอเขาแล้วอะ แท้งปะวะ
แล้วล้ม
บีบีจะเป็นอะไรปะวะ
ใช่แล้วแบบล้มก้นกระแทกทุกคนมันอันตรายมากๆอะไรเงี้ยอืม
บ้า เจ็ดเดือนนะทุกคนล้มอย่างนั้นน่ะแม่บุ๊กก็นั่งแบบโอ้มันไม่ไหวอ่ะบ้าปวดมากเลยคนแถวนั้นคือมุงแล้วตอนนี้เฮียเลยบอกว่าอย่าเพิ่งมุงครับอย่าเพิ่งมุงครับเฮียวิ่งไปหยิบรถไอ้ไปขับรถถอยหลังมารับแม่บุ๊กขึ้นมาแล้วไปโรงพยาบาล
แล้ววินาทีที่ขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลคือแบบป้าจะเป็นบ้าไปหรือเปล่า
เกือบเป็นบ้าเฮียเป็นบ้าเฮียทุบพวงมาลัยอย่างนี้เลยไม่เงยกูพลาดได้ยังไงปล่อยเขาไปได้ยังไงวะแบบปล่อยให้เขาเดินไปได้ยังไงโทรหาหมอระหว่างขับรถหมอบอกทำอะไรไม่ได้ครับโอ้โหคำเนี้ยตอนนั้นกลัวบีบีแบบเป็นอะไรมากเลย มาเขาฟังเยอะมากก็ตั้งใจฟังมากเลยเออฟังดูนะทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากรอดูอาการสิบ
โอ้
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ใช่สี่สิบแปดหรือว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมง
เขาบอกว่าอะไรป่ะ ตอนกลางคืนมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ให้นอนอยู่บ้านแล้วดูอาการถ้าเลือดออกท้องแข็งให้รีบมาโอ้โหแล้วพูดคำนี้รู้ป่ะทุกคนตอนกลางคืนนอนอยู่เงี้ยนั่งดูเงี้ยกดอยู่เงี้ยดึงดึงโทรหาหมอต่อหมอมันเป็นอย่างงี้ครับไม่แข็งไม่แข็งคืนนั้นน่ะไม่เหมือนสิบปีอะ
อืม
แต่โชคดี ที่ล้มแค่บันไดแรก
อืม
ใช่ไหมซุดลงไปนั่ง
มันพึบลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็ตึ้งลงไปอย่างเงี้ยทุกคนทุกวันนี้บุ๊กอะถ้ามีโอกาสบุ๊กผ่านไปตรงนั้นนะบุ๊กก็จะวนไปดูนะทุกคนร้านโจ๊กอะย้ายแล้ว
โอ้โหมาเอ้ย อืม
เซเว่นก็ไม่มีแล้วป้าขายหมูสะเต๊ะก็ไม่อยู่แล้วอยากจะไปขอบคุณเขาว่าแบบโอ้ยขอบคุณที่ช่วยหนูในวันนั้นนะคะอะไรเงี้ยแบบพยายามวนไปน้องก็ไม่มีแล้วทุกคนแบบถ้าป้าดูอยู่
หายไปหมดแล้ว จะไปขอบคุณเขา หมู่บ้านอะไรเขาเรียกหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านสุขสันต์
เออหมู่บ้านสุขสันต์ถ้าใครรู้จักติดต่อเฮียมาหน่อย
ใช่ ใช่ป้าที่ขายหมูสะเต๊ะนะคะอยู่อยู่อยู่ข้างหน้าเซเว่นเลยค่ะแล้วก็ด้านข้างอาจจะเป็นโจคลองสาน
อืม แล้วถ้าเขาแบบวันนั้นนะอันนี้ไม่ได้อะไรนะถ้าวันนั้นเขามันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ป้าจะมีชีวิตอยู่ยังไงวะวันนั้นอะ ไม่รู้จะผ่านมาได้ยังไงลูกเพราะฉะนั้นขอกอดหน่อย ขอบคุณนะลูกที่เกิดเป็นลูกกับป้า แม่นี้มีบุญคุณนั้นอุ้ยขอโทษ
ป้าผมหนูเหม็นแล้ว
อ๋อปากเฮียกิน
โอ้ย
ปากเฮียกินอันนี้เขาบอกผมหนูเหม็นแล้ว เรียกมาปะเยอะละ
มาโทร
ครับผม
แม่ป้าอยากให้แม่ชิม
แป๊บนึงนะเนี่ยมันกำลังถ่ายจะเสร็จแล้ว
อยู่ที่ไหน
มันวิ่งมากินหมูกรอบมาแป๊บนึงได้ไหม
ไม่
ไม่วิ่งมากูไม่ไป
ไม่แม่มากินอันนี้ก่อน
แม่แม่มากินของบุ๊กแป๊บเดียวเดี๋ยวบุ๊กไปหมดทั้งบ้านเลยได้ไหมบุ๊กไปกินด้วย
แม่แม่มาก่อนดีแป๊บเดียว
ไปไม่ได้
โอ้ปะไป
A few moments later.
ไปตามแม่มาทุกคนคือแม่แบบ
โอ้ย พูดเยอะ
เสียงดังมากขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมาก
อ่ะนี่คือ
อันนี้คืออะไรให้ทาย
เส้นขนมจีนค่ะ
อ่าแล้วเขาไปทำอะไร
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดเฉยๆ
ผัดขนมจีนผัดเฉยๆค่ะ
เอออ่ะลองชิมดูแล้วแม่จะตกใจ
อือ
ยังยังยังแม่มาหนึ่งฮาเลยเขาว่าเขาแบบ
อุ้ยหอมนะ
อ่ะเป็นไง
อือ
ไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยปะไม่อยากให้แม่ทำแบบนี้ตอนเช้าอ่ะ
ทำให้ใครกิน
ให้บาสกินไง
เดี๋ยวมาจะเก็บเอาไว้แล้วมาให้ตอนเช้าอ่ะ ได้ป่ะ
ไม่บุ๊กทำได้แล้วไงบุ๊กเป็นลูกศิษย์แม่ไง
บุ๊กเก่ง
ไม่อยากให้แม่ทำแบบว่าทำให้อยากอยากเห็นฝีมือแม่ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
บุ๊กเก่งมาก อันนี้คือแบบรสชาติเฮงๆ
อันนี้หมูกรอบหมูคอหมูทอดสูตรใหม่
อืม
อ่ะเป็นไง
อร่อยตอนแรกนึกว่าเอาเส้นขนมจีนไปผัดมันจะเละ แต่กลับกลายเป็นอร่อยกว่าเส้นเล็กอีก
อ่ะอยากดูสูตรป่ะล่ะ
สูตรอะไรสีอะไร
สูตรที่ทำไม่ให้ไม่เละอะ
สูตรเองสีอะไรสีอะไร
สูตรสีดำใส่ไปเที่ยวได้
นี่เลยค่ะแม่
สูตรที่ทำให้อร่อยคือนี่เลย
แม่อันนี้แม่ซองนี้ซองเดียวเลยค่ะ
ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูแม่ใช้ประจำอยู่แล้ว
ติดครัวตลอดเลยอันเนี้ย
ติดครัวตลอดเลยใช่ไหม
ใช่เพราะซองเดียวจบอ่ะ
อร่อยแบบไม่เค็มโดดด้วยทุกคนเนี่ย
เฮ้ยอร่อยว่ะ ให้บิวกินได้นะเนี่ย
เขากินแล้วเขาจะคิดถึงแบบว่า ต้องเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้กินบ้าง มันเป็นการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันในครอบครัว
จบไม่สวยนะ
น้องว่างไหมคะ
วางเล่นโทรศัพท์
อ๋อ
มันใส่ชุดสีอะไร
ไม่เขาบอกว่าเขาอยากกินขนมจีนแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้
อย่างเงี้ยทุกคนใช่ไหม
เฮ้ยอร่อยนะ
ก็อร่อยไงว่าถึงอยากให้แม่ชิมไงถึงต้องไปตามแม่มาเหมือนบังคับเขามาเลยตอนแรกอ่ะ ไม่
ขนมจีนร้อยปี
มึงคิดคิดดีๆขนมจีนไม่ได้ร้อยปี
ขนมจีนร้อยปีค่ะ
อร่อยมาก
นี่ ลองดู
โอ้ย เลอะ
ไม่พูด
<laughs> เพราะว่า
แม่กินแม่ก็นึกถึงบิวบอกว่าบิวเขาเขานึกถึงคำแรกเลยบอกอะไรป่ะ
ไม่วัน
เฮ้ยบิวมันกินได้นะ
เขานึกถึงบิวตลอดอยู่แล้วไม่ต้องพูด
ใช่
ส่วนเฮียเขาเขาไม่แม้แต่อยากจะพูดชื่อ
เขาไม่อยากไม่จะพูดเห็นป่ะนี่คือความในใจของแม่
อย่าไปถามแม่ดีกว่าถามเฮียมึงเป็นอะไร
แม่
มากินเองได้ไม่ต้องป้อนเออ
เอาบิวรสชาติเป็นไงบ้าง
เฮ้ยแต่อร่อยนะ
ถามจริงนะกูอยากรู้ว่าทำมาได้กินหมดปะ
เฮียกินไม่หมดแต่เฮียเก็บกินตอนเช้า
รู้ปะอันเนี้ยทำอะไรอร่อยปะ
อะไร
ผัดกะเพรา
โอ้
ทุกคน คือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะไปสิงคโปร์ติดตามชมคลิปที่ไปสิงคโปร์
อ่ะตรงนี้ ใช่ช่อง YouTube
ชื่อคลิปว่า
ร็อก
ทัว
ไปบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในทวีปเอเชียห้าหลัง
นี่เรื่องจริงเพราะว่าสิงคโปร์ Universal อ่ะเขาจะจัดฮาโลวีน แล้วเขาเชิญประเทศไทยไปคือช่องของพี่แจ็ค
The Ghost
บีบี
The Ghost
พี่แจ็คก็มาชวนพวกเรา
แล้วพี่แจ็คก็มาชวนพวกเราไปแล้วก็มี influ อีกหลายๆท่านที่ไปด้วยแล้วจะบอกว่าพี่แจ็คอะเขาร้องเพลงนี้เพราะมากเลยนะ
ใช่
I'm okay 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 อันนี้นั่นแจ็คสันไมเคิลแจ็คสัน
ไม่แต่ว่าพี่แจ็คอะไม่น่าเป็นไรเพราะพี่แจ็ค
ตายพ่อมึงเนี่ย
ตัวทีทำไมมาแบบนี้ไหนใส่อะไรมาไหนอ่ะดูหน่อยดิดูคลิปดิโอ้โหแล้วเขาแต่งตัวแล้วเขาจัดเต็มเลยนะ
ดูดูเรียก อุ้ยบิว
ไอ้เหี้ยมันตบหัวไอ้เหี้ยมันตบแบบเพาะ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 
ไม่ได้เหี้ยมันจะร้อง
โอ๊ยอยู่ดีมาจับตรงนี้คืออะไร
มึงเคยโดนสองอันนี้แทงจมูกป่ะ
ถ้ากินแบบไม่เคยแจ็คสันยังไงเนี่ย
ว้าวโอเค โอเคอ่านี่ I'm little okay อันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้ อ่ะมาดูทีลองชิมครับ ยังเดี๋ยวไม่กินเดี๋ยวกินก่อน ทีจะให้โบชิมก่อน
อร่อยนะ
อันนี้คือ
เหนียวอ่ะ
ใช้ฟ้าไทยปะเนี่ย
ใช่ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมู
โอ้อย่างเดียวปะอร่อยมากไม่ต้องปรุงเลยเลยนะ
ไม่เค็มโดดด้วยตุทีเฮียอยากให้ตุทีลองชิม
ได้ครับ
คอหมูทอดชิมแบบนี้เลยกัดแบบนี้เลย
ทำไมขนมจีน
ยังอันนี้อะไรครับ
มันน้ำมันน้ำมัน
อ๋ออันนั้นอันนั้นเฮียอันนั้นเฮียเอง
เจออย่างเงี้ยทั้งวันอะ
เฮียต้องประคองเขาไปจริงเหรออย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งวัน
ครับ
ขับรถอยู่โอเคโอเคโอเคอันนี้
อ่ะ เดี๋ยวโบลองชิมอันนี้กับคอหมูทอดอันนั้นเหมือนวัวดีดี เคี้ยวก่อนชิมชิมรสชาติก่อนเดี๋ยวเป็นจังหวะให้
นี่ขอถามจริงนะ
อืม
สาบานใช้ฟ้าไทยจริงปะ
นี่ครับ
พี่ค่อยอยากรู้ว่ามันได้รสชาตินี้เลยเหรอ
ใช่
โคตรอร่อยเลยรู้ป่ะ
แล้วต้องเป็นผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูนะ จะเป็นรสชาติแบบนี้เลยวิธีทำง่ายๆไม่ยากเราไปทำตามมาดูแค่นั้นเองอ่ะเฮียแกะข้างนี้พอ เฮียเหมือนได้อาหารปลาคาร์ฟ
รู้ว่าอร่อยมากๆเลยอะอยากให้ไปขายหน้าโรงงานอะ อย่างเงี้ยอาหารอย่างเงี้ยเนาะ
โคตรอร่อยอ่ะ
เฮียรู้ป่ะ ขอดูหน่อยหลังหูเฮีย
ทำไม
อยากเอากล้องมาถ่ายได้ปะ
มันเป็นสิว
ไม่ได้เป็นสิวขนมจีน
อยู่ไหน คุณถ่ายอะไรเนี่ย
ใครมา
อ๋อหยิบกล้องขึ้นมาเพื่ออย่างนี้อยากจะถามว่าเมนูนี้ให้กี่คะแนน
เต็มก่อนเต็มก่อน
เต็มยี่สิบ
ให้สิบเก้าจุดเก้าฮะ
โอ้โห
อีกหนึ่งหายไปไหน
ฮะ
อีกหนึ่งหักค่าอะไร
โอเคโอเค it's okay
โบให้กี่คะแนนยี่สิบ
ยี่สิบ
ให้ยี่สิบเลยเหรอ
ลบเก้า
ลบเก้าแม่งเหลือสิบเอ็ด หายไปไหนเก้า
ล้อเล่นล้อเล่นอร่อยอร่อยอร่อยยี่สิบเลยยี่สิบเลย
โอเคทุกคนเมนูในวันนี้เด็ดมาก
ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะ
อ่าและอย่าลืมสูตรเด็ดทุกคนแค่ใส่ผงปรุงรสฟ้าไทย
รสหมู
อร่อยลงตัวไม่เค็มโดดแค่ซองนี้ซองเดียวเท่านั้นใช้ทั้งผัดทั้งทอดทั้งหมักทั้งต้มทั้งยำ
เอาจริงนะทำได้ทุกอย่างเพราะว่ารสชาติของเขามันกลมกล่อมมาอยู่แล้ว
ถูกต้องและที่สำคัญคือหอมกลิ่นเครื่องเทศแล้วก็สะดวกสบายมากแค่ฉีกปุ๊บเทลงไปในอาหารที่เราจะทำสุดยอด
คือโบ รู้สึกว่าสมัยนี้การทำอาหารเป็นเรื่องง่ายมากนะเนี่ยลองคิดดูสมัยก่อนนะกว่าเขาจะทำแกงเขียวหวานเสร็จเขาต้องเคี่ยวอะไร
ต้องโขลกพริกแกง
โขลกพริกแกงทำนู่นทำนี่แต่สมัยนี้คืออยากจะทำปุ๊บมี
ก่อนโขลกพริกแกงคือต้องไปหา
ใช่
หาเครื่อง
โอ๊ย โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง BB Memory ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลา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 นะฮะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
ไป